อันนี้ก็กำลังเก็บนะคะกำลังเก็บค่ะ
กินยังหลายแถมกินบ่เบิดกินบ่เบิดใหญ่กินบ่เบิด
เนี่ย เตรียมแล้วนะคะ เป็นผักปลอดสารพิษนะ
พักอันนี้นะนี่นี่พัก นี่ล่ะข่อยไม่อันนี้
อืม อืม สุดยอดเลยค่ะ อ่ามาดูทางนี้กันอีกนะคะ เนี่ย เนี่ย เรามาพักผ่อนนะคะ พักผ่อนปีใหม่เนาะ อ่า ตรงนี้ก็คือพี่พี่พี่เขยนะคะ คนนี้ก็คือ อ่า มีเบ็ดอยู่แล้ว แต่ว่าทำไม่เป็นลุงจิมมี่ก็เลยมาสอนเทคนิคให้นะคะ เพื่อเป็นการพักผ่อนคลายเครียดเฉยๆนะคะ ไม่ได้ทรมานสัตว์นะ อ่า เป็น
ไอ้เหี้ยปลา
การพักผ่อนที่ชอบเป็นให้อาหารปลาก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าอยู่ได้ก็ให้อยู่แล้วลุงว่า ผมอยากมีความสุขในการทำแบบนี้บ้างว่างั้นนะคะ ลุงจิมมี่ก็เลยมานะคะ มาอ่าให้ความรู้เนาะ
พ่อเบิ่งเด้อพ่อพ่อเบิ่งผมเด้อ
วันนี้ อ่าวันนี้นะ
พ่อเบิ่งผมเด้อ
ลุงกับป้ามีแต่ให้ความรู้คนอื่นนะคะ ในการทำเกษตรนะ คนเราไม่ใช่เก่งไปทุกอย่างนะคะเนาะคนเรามันก็ต้องมีข้อบกพร่องนะคะ
เด้อถอยหลังเด้อ
ตรงนี้ก็ต้องให้
ถอยหลังเด้อ
อ่าผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ตาเด้อ
ผู้เชี่ยวชาญมามามาให้คำแนะนำเนาะลุงเนาะโอ้ ปู
โอ้
นะคะ
คือหลอกมันบอดีแหละมันเออมันเฟืด
อ่า นี่ ลอกเหรอ
ให้มันหมดสภาพแล้ว
อันนี้คือผู้ที่ อ่ามีความชำนาญด้านถ่ายรูปนะคะ แล้วก็สร้างภาพ <laughs> ช่างภาพนะคะสร้างภาพ
มึงเนี่ยหน้ามันมันบ่อนใจเฮา
แต่อีกเทคนิคหนึ่งที่มีนั่นก็คือการ
เห็นบ่
อ่าตกเบ็ดนะคะเนาะมีความรู้ความสามารถแล้วก็รักใน ด้านนี้นะคะ ก็เลยมีความชำนาญนะคะ สามารถที่จะให้ความรู้ได้เนาะลุงเนาะเราไม่มีความรู้ด้านนี้ใช่ไหม
อ่ามันจะมี
ไม่เคยมีแต่มีอย่างอื่นให้เขาใช่ไหม
อ่า
เมื่อก่อนเป็นครูให้ความรู้ด้าน
อ่า
ด้านไหนนะคะ
เกษตร
ด้านเกษตรเนาะซึ่งเราได้เคยได้รางวัลไหมลุง
เออ ได้
ได้แล้วรางวัลระดับไหนลุงอนุญาต
คุณมาถ่ายป้าหน่อยป้า
อันดับสอง
ได้ไหม
มาเชียร์ด้วยนี่
ฮะ
อันดับสองของ
ระดับสองของ
หายากแล้วนี่
ประเทศ
โอ้ อันดับสองของประเทศนะตรงนี้น่ะ
ของจังหวัดพูดใหม่ของจังหวัด
โอ้ ระดับสองของประเทศเลยเพิ่งรู้นะนี่ ฮะ
จังหวัด
โอ้ของจังหวัดเหรอคะอภัยอภัยโอ้
เออเดี๋ยวก็ลอยขึ้นฟ้าหรอกดึงไว้หน่อย
อ๋อลุงให้ข้อมูลผิดอ่านของจังหวัดค่ะ ไม่เป็นไร เราได้ที่หนึ่งของหมู่บ้านของตำบลของอำเภอของ
เออ
แล้วก็ได้ที่สองของจังหวัดนี่สุดยอดอยู่แล้วลุงระดับไหนก็สำคัญทั้งนั้นนะคะ อันนี้เป็นรางวัลเกียรติยศรับรองเราในการทำงานนะคะเนาะอ่าที่เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความชำนาญในด้านอะไรนะลุงเศรษฐกิจอะไรนะ
ใช่ละป่า
ชื่อว่าอะไรนะ
บนโค้นโสกันหลายมันตกใจเลย
สวนอะไรนะนี่
สวน
อ่ะปะถือ
สวนสุมนนาคือเรียกว่าเกี่ยวกับด้าน
มัน อ่า
เกษตรใช่ไหม
อ่า
ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไรนาสวนผสมแหมลืมแล้วค่ะ
ในหน้าสวนผสม
ได้ปีไหนนะลืมเลยค่ะ อ่ะ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองใช่ไหม
เออ
อ่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้อ่า พี่เขยหรือลุงนะเราเรียกเนาะอ่ากำลังมีอายุหนุ่มน้อยลงนะคะ ก็เลยจำ <laughs> จำ
ก็เลยตอนนี้เลยไม่ไปบุกเบิกเนาะก็เลยแบบ
สับสนนะคะเออสับสนนะคะ
อ่า
ก็เลยทำต่ออะไรไม่มากมายลูกเต้าก็ไป
อืม เออ เออลูกเต้าก็ไปเป็นเจ้าเป็นนายกันมีธุรกิจไปเพราะฉะนั้นสภาพนะคะ
เป็นเจ้าเป็นนายหมดแล้ว อืม
ในบริเวณจึงลงในสภาพนี้
เออ ลุงกับป้าก็เล
อ่า
ยทำมาหากิน
เดี๋ยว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 แม่ครูก็จะมานะคะ ไปมาเนี่ยจะได้สระสักอ่าสระหนึ่งก็ยังดีเนาะอยากมาอยู่แบบนี้แหละค่ะนะคะ มันเย็นค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อ่าเนาะ เย็นมากเลยนะ อืมเนี่ยเห็นไหมคะกำลังใจเยอะแยะอันนี้พี่สาวนะคะพี่สาวมาจากกรุงเทพอันนู้นก็พี่สาวคนตูดูใส่เสื้อมะกะแหลงนู่นนะคะ เพื่อนชอบอยู่แบบนี้นะคะเสื้อมะกะแหลงนะคะเขาเรียกว่าโอ้ยพี่สาวชมทุ่งนะนี่เนี่ยพี่สาวชมทุ่งนะคะขาเลาะอยู่ทุ่งนานะ เลาะอย่างเดียวค่ะเดี๋ยวนี้ก็หาข้าวหาปลารอน้องนะคะมีทั้งแม่ครูแอบไปดูแล้วในครัวนะคะมีทุกอย่างเลยเห็นแมงด้วยที่แม่ครูชอบในคู่ถังเลยไตยัวยัวอยู่ค่ะแล้วก็ไปเห็นหน่อไม้อีกนะคะเออ เห็นหน่อไม้ที่แม่ครูบ่นเมื่อคืนพี่สาวกับน้องสาวทำมาแล้วแกะเปลือกเรียบร้อยนะคะปอกแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ แหนงหน่อไม้ค่ะที่จะได้กินเลยวันนี้นะคะแม่ครูเห็นแล้วแล้วก็มีปลาช่อนนะคะตัวใหญ่ๆของพี่สาวคนนี้ค่ะเมื่อวานนะคะของพี่สาวที่มาจากกรุงเทพเขาไปสูบนะคะ เขาจ้างเขาไปดูดน้ำออกเนาะสูบน้ำออกแล้วก็เก็บปลามานะคะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
อ่าไปอยู่บ้านก็มีถือมาอีกนะคะเฮ้อ
โอ้หลุด
ฮะ
หลุด
โอ้หลุด
โอ
มันตัวใหญ่มันหลุดซะ
้ย
โอ้ตัวใหญ่โหด
แล้ว
โอ้โหสุดยอดสุดยอดค่ะโอ้โห
โอ้ย โอ้ ขาดบ่เบ็ด โอ้
อ้าว ดูไว้นะคะคุณลุงเอ้ยอย่าทำแต่สวนอย่างเดียวหรือทำแต่อย่างอื่นมาปั้นเบ็ดบ้างมาปั้นหัวอาหารบ้างทีนี้นะคะ
มาหาปั่นเด้อ
เป็นการผ่อนคลายค่ะนะ
ใช่ล่ะฟองน้ำเฮาอยู่ใส่ล่ะบัดนี้นั่น
เป็นการพักผ่อนผ่อนคลายความเครียด
น้ำอยู่ไสเนาะ
ลุงบอกคำหนึ่งเมื่อเช้าที่ไปเยี่ยมแม่ครูอยู่ที่บ้านใหม่นั่นนะคะบ้านน้อยของแม่ครูว่า
ไม่ฟองน้ำไม่ได้เอามาได้นี่ น้ำฟองน้
ลุงบอกว่าผมอยากมีความ
นั่นนั่นนั่น สุข
อ่าผมอยากมีความสุขด้วยการ
จะมีความสุข
อืมผมอยากมีความสุขแบบนี้
ด้วยการอะไร
อืม
ด้วยการอะไรนะ
ตกปลา
ฮะ
ด้วยการอะไรนั่น
ตก
อ่า
ตกปลา
โอ้แปลว่าปากปากปลามันปาก
เออแต่ทำไม่เป็น
เอ่อทำไม่
ไงนั่นนี่
อืมแต่ทำไม่เป็นก็เลยให้นะ
เป็น มาสอน
เออมาสอนค่ะนะคะอู้ดีใจค่ะได้ยินแบบนี้นะผมอยากมีความสุขที่จริงก็มีความสุขมากโขอยู่แล้วนะคะ สุขทุกอย่างไปแล้วไม่ต้องซื้ออะไรเลยค่ะอยู่อย่างนี้นะคะกินผักก็กินผักปลอดสารพิษกินอะไรก็ได้เนาะเยอะแยะแล้วลูกสาวคนนี้ก็อันนี้ลูกสาวค่ะลูกสาวสวัสดีค่ะเออเนี่ยนะคะ
ไก่ก็เลี้ยงปลาก็เลี้ยงหน่อไม้ก็ปลูก
มีลูกสาวคนนี้ค่ะที่อยู่ด้วยนะคะในทุ่งนาแต่ว่าไม่แข็งแรงนะคะ
ปลาก็ปลูก
เพราะน้องเพิ่งผ่าตัดเหมือนกันเนาะอ่าแล้วก็เป็นคนที่อ่า อยู่ตัวคนเดียวนะคะอืมไม่เกี่ยวกับใครเนาะอ่าอยู่อย่างพอเพียงด้วยทุกด้านนะคะ <laughs> โอ้ยเนาะอันนี้แหละความสุขของเราเลือกได้นะคะด้วยตัวเราเองค่ะ เอฟ ซี ค่ะเนาะไม่มีใครมาปลูกปั้นปั้นแต่งให้เราหรอกยกที่ตัวเราสุดท้ายมานะ ถ้าเราไม่ชอบโอ้โห
ข้าววะ
มองขึ้นไปก็เห็นมะพร้าวค่ะ
มันจะลงมาได้ยังไงล่ะ
โอ้โห เต็มเลยค่ะเพราะว่า มะพร้าวมันโดกเพราะมันอยู่ใกล้น้ำนี่เองค่ะนะเนาะ
ผมมีปัญญาแหล้ว
เมื่อก่อนเห็นแต่อยู่ภาคใต้มีน้ำเอ่อแล้วก็มีมะพร้าวค่ะ โอ้โหมะพร้าวน้ำหอมบอกค่ะ
เออน้ำหอม
โอ้โหมะพร้าวน้ำหอมเสร็จแน่ๆวันนี้นะอ่านั่นนะคะโอ้โห
น้ำหอม ข้าวน้ำหอม ห่วย
มีไม้ด้วยอุ้ยมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วปลา
มันมาตรงนี้ไม่ได้
ปลามาแล้ว
มันต้องไปอยู่นู่น
เหรอ ฮะ
มันต้องไปกินอยู่นู่น กินอยู่นี่ไม่ได้
เนี่ยนะคะอือนะคะ อืม
โอ้มันบ่อยู่เนาะ
มันตัวใหญ่บ่
เอาเอา
อืมมันหมากเบ็ดหน่อย
เนี่ยค่ะเตรียมแล้วนะคะเตรียมแล้วนี่เอาเอาเนี่ย อุ๊บ ดูดูค่ะ ไปแล้วนะคะรอสักครู่ค่ะ
แกงขึ้นบ่ล่ะใส่ยังสิ เห็นหงบ่ล่ะนี่เด้
เห็นอยู่
นี่เด้
อืม
นี่แต่ละอันนี่เขาก็เกาะใส่เลย
เมียมันบ่
อันนี้คือหลอกมันครับ
เกาะเซฟองน้ำนี่
เอา ใส่ทุกอันเด้อ
เอาทำ
เอา เอา ยายมาเบิ่งเลย
ตอนนี้กำลังฝึกนะคะตอนนี้กำลังฝึก
ส่องส่องดูยายหน่อยดูยายมาส่องดูแล้ว
เอายายมาแล้วค่ะคุณป้ามาแล้วนะคะคุณป้ามาแอบดูที่รักนะคะว่าที่รักจะเป็นไหม มาดูมาจำเอาที่ละมามาดูด้วยกันมามาจำเอา
เฮ็ดจังไดสิ
อืม อืม
เห็นเห็นหงมาเนาะ
อืม
เป็นแฟนแกมันใครไป
ยาเพิ่น
เอามาให้กำลังใจแล้วนะคะอ่ามาให้กำลังใจ
เป็นแล้ว เป็นละ ไป
มาทั้งสองมาทั้งสามค่ะมาดูเอาด้วยจะได้สอนพ่ออืม มาดูแล้วค่ะตอนนี้อืมนี่
คือบ่ เอาฟ้อง
เขาไม่เคยเขาปองอยู่บ่
นี่ที่เดียวนะที่เดียว
ที่ตัวไหน
นี่นี่ตัวนี้
ตัวนี้อีกตัวนี้
คือหลุดวะ
นี่นี่มาเอาตัวนี้เออ
ตัวนี้กินตัวนี้
นี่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 
คุณ
รู้ดิบอก
กินตัวไหนวะ มันกินตัวไหนด้วยนี่นะ
ให้มันกินตัวไหน
เอา เอาหลุด
โอ้นี่ไงนี่ไง
คุณมันหลุดอ่ะ
โอ้มันหลุด
หลุดหลุดเอามันกินตัวไหนดินี่ ฮะ ตายหยัง
มันมีแต่ตัวใหญ่ๆเนี่ย โอ้ยดูค่ะดูพี่สาวนะคะเอ้าพี่สาวคนโตไปแล้วค่ะพี่สาวคนโตเอ้าดูค่ะมีสวิงนะคะแล้วก็มีกระมังนะคะไม่รู้ไปทำอะไรแล้วไปนะคะตามแล้ว อันนี้คือเจ้ากาแฟกาแฟครับกาแฟ อันนี้ก็คือน้องกาแฟนะคะ
แม่มันบอกได้หูเรื่องเนาะ
เอ้า
แม่ว่าไปไล่งัวมันไล่หนีเลย
เหรอ
ไล่เขาออกจากเขตแล้วมันก็กลับมาดงดงป้า
เหรอ เหรอกาแฟ
ดเนี่ย
อ่า
งัวผู้ใดเขามานี่แม่เอากาแฟไปไล่งัวให้แม่แม่ลูกหลานว่าซั่น
อืม เหลือกาแฟเก่งจังเลยลูก อ่ะป้าลีแบบว่าเขาไม่ได้สอนให้นั่งให้ไหว้ให้กราบเราเขามีเรามีขนมเขานั่งเอาเลยนะเราบอกว่านั่งลงคนนั่งเลยอืม
นี่
อ๋อ
กินขนมหรือยังลูก
กินแล้วครับพุ่นอ่ะอู้เป็นตะสั่งแขพุ่นอ่ะ เราเห็นแล้ว
ไม่หมดแดง
มดแดงมีอยู่สี่ห้ารัง
มันสิมีไข่ด้วยเนาะเอ๋ยเนาะจักเหนียวบนขวางได้เขียน
เอาปะปะรอนปะรอนปะรอน
บ่ข่อยบ่อยากได้ข่อยเอ็น ให้เราอยู่ซะบ่เอา
ไม่ใช่
แย่เบิ่ง
เราอยากดูว่าเขามีไข่ไหม นี่เนี่ยเพราะว่าเราคิดว่าพี่สาวน่ะจะเป็นคนที่เลี้ยงมดแดงด้วยใช่ไหมปาลี
เราเลี้ยงไว้ใหญ่
เลี้ยงใช่ไหม เอามาปล่อยเลยค่ะเอาไปไหนอีกวันนี้
เอาป่า อ่ะพักบุ้งบ่
ดูค่ะดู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 มาถึงก็ใส่เลยค่ะ อ่า ซึ่งน้องนี่ไม่มีนะคะ ในโมเมนต์นี้เนาะแม่คุณเป็นคนที่ไม่ได้ทำนะคะ แบบนี้แล้วทำไม่เป็น พี่สาวคนนี้แหละค่ะ เป็นคนที่ดูแลนะคะแม่ครูเป็นคนที่อ่อนแอเนาะ สุขภาพไม่ค่อยดี เอาหอยค่ะ หอยมาแล้วอันดับแรกหอย หอยนะคะ หอย อืม
หอยเริ่มบอก
มีนาแต่ว่าไม่เคยทำนะคะอืม
หอยเดียใส่หมอให้แม่จักสี่หาหน่วย
อืม
บ่ต้มหลายเด้อใหญ่ให้แม่กิน
เนี่ย
สองหน่วยแล้วกินบ่เบิด
นี่
โอ้ยว่าสิเอาเมีย
หอยเดีย
นี่เห็นไหม
ให้ยังหนูว่านี่จ้ะ
เนี่ย
บ่เดี๋ยวเมียหอกว่าจังกิน
ดูค่ะ ตอนนี้กำลังเก็บนะคะ เก็บหอย
เอาแม่ก็บ่ได้เฮ็ดดอก
ไม่กินตรงนี้เลยทำให้แม่กินตรงนี้เลยก็พอ กินไหนให้แม่กินหยังก็ได้นะ เพราะว่าที่แปลกๆนะคะ คุณแม่
อาหารหอยเดียสิคืออยู่สองหน่วยเนาะเฮ้ยเนาะ
โอ้ โอ้ยมาหอยเดือก็เท่านั้นระยะอ่อนเพิ่นระยะหลังเพิ่นไม่ค่อยกินนะ
หอยหอยเรียน ลูกซื้อมากมือนี่
อ่า อืม
ลูกไข่เนาะ
วิพุ่นน่ะมันดิ่นยาว้เนี่ยให้จังซั่น
โอ ย อุ้ย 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 โอ้ ดูลูกสาวค่ะจะให้มันไม่รกได้ยังไงคะ ดูสาวทุ่ง <laughs> สาวทุ่งนะคะ สาวทุ่งนะดูสาวทุ่ง
นั่นน่ะน่ะใหญ่มันลุดๆไปหาทางหลังเจ้าละ
โอ้โห
มันเริ่มนั่นน่ะว่าไปตะกี้นั่นน่ะ
เอาเราเอาเขาแล้วเอาขี่เล่นออกอยู่เราค่อยจับ
อ๋อกิเลนออกก่อน
อืม <laughs> ออกไปใส่
โอ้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 ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ปลีเอาเอาเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันลงแล้วนี่
อยู่หั่นล่ะ
อ่า